สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมแอดมินสุรินทร์ครับวันนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟชุมพรเราจะพรีวิวเส้นทางไปบ้านปากหาดกันนะครับซึ่งเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของชุมพรเป็นทะเลที่ใกล้ที่สุดของชุมพรนะครับไปดูระหว่างทางว่าเราไปตรงไหนเจออะไรบ้างไปกันเลยครับ ออกจากสถานีรถไฟชุมพร ผ่านสี่แยกครับตรงเลยครับ ซ้ายมือเราก็จะเป็นศูนย์ ข้อมูลท่องเที่ยวธุรกิจท่องเที่ยวชุมพร ก็ ซ้ายมือ เป็นถนนผัดไทย ถนนเส้นกรมหลวงนะครับขวามือเป็นโอเชียน เป็นห้างใหญ่โตของคนชุมพร นี่ขวามือ ยาวๆไปครับ เย็นๆผู้คนนะครับก็จะ ออกมาช้อปปิ้งออกมาซื้อของกินกันบนถนนเส้นนี้นะครับ เป็นจำนวนมากปากหาด ห่างจากสถานีรถไฟชุมพร ประมาณ 7.7 กิโลเมตร ซึ่งใช้เวลาเดินทางไม่เกิน 20 นาทีครับ ขวามือผ่านโรงพยาบาลชุมพรครับ ขวามือผ่านสวนสาธารณะอาภากรเกียรติวงศ์ครับที่มีการจัดงานกาแฟที่ใหญ่โตที่สุดในประเทศไทย ไปต่อครับ เลยสนามกีฬามาหน่อยหนึ่งก็จะเจอสี่แยกเราก็จะตรงไปเลยครับ เข้าพื้นที่ตำบลนาทุ่งแล้วเราจะเจอต้นยางนาต้นใหญ่เบ้งเลย ซ้ายมือเส้นทางไปบ้านตาลครับ บ้านตาลเนสซอรี่ ผ่านวัดนาทุ่งครับวัดนาทุ่งอยู่ขวามือ ซ้ายมือร้านคิดเช่นต้อยครับ เราเจอสี่แยก ซ้ายมือไปศูนย์ราชการจังหวัดชุมพรนะครับเรามุ่งหน้าตรงไปเลยครับ ตรงยาวเลยครับ การสัญจรสะดวกสบายถนนเป็นคอนกรีตหมดเลยจนถึงทะเลครับ ถึงแล้วครับ ใช้เวลาแค่10 กว่านาทีเอง เลี้ยวขวาครับ เดี๋ยวสักครู่เราจะไปเลี้ยวซ้ายไปที่สะพานกันแล้วก็ถ่ายกับต้นแสม นะครับที่เป็นที่ชื่นชอบของบรรดา นักถ่ายรูปกันตรงนี้นะครับ นักปั่นจักรยานก็จะชอบมาปั่น มากันตรงนี้แหละครับ ไบเกอร์ก็ชอบเช่นกันครับมาจอดถ่ายรูปกัน สวยงามมากเลย และนี่ก็เป็นถนนเลียบทะเลที่สวยที่สุดในจังหวัดชุมพร มีที่พักมีอาหารทะเลที่ถูกๆ เราดูทะเลซ้ายมือนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆมาหาหอยกันนี่ครับ ยามเย็นก็จะมีเด็กๆมาหาหอยกันผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ไปทำอาหารกัน นี่ครับชาวบ้านก็จะเอาอุปกรณ์ ไปลุนเคยกันไปลุนเคยใช้ เขาบอกว่าปลาทูปากหาดเป็นปลาทูที่อร่อยที่สุด เนื่องจากว่าทะเลเป็นขี้ตมเป็นแหล่งอาหารของปลาทู ทำให้ปลาทูที่นี่จะอร่อยมากนะครับก็ เมนูของที่นี่ก็จะเป็นฉู่ฉี่ปลาทูปลาทูต้มเกลือ ปลาทูทอดเกลืออร่อยมากเลยแล้วก็ บริเวณแถวนี้ก็จะเป็นที่ มีการ เลี้ยงกุ้งนะครับเป็นจำนวนมากเป็นกุ้งที่ขึ้นชื่อเลยของจังหวัดชุมพรนะครับมียอดการส่งออกกุ้งที่เยอะที่สุดอันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ นี่ครับต้นแสมอยู่ขวามือของเรา ส่วนสะพานนี้ก็จะเป็น น้ำที่มาจากโครงการพระราชดำริหนองใหญ่ครับก็จะมาออกปากอ่าวที่ปากหาดนะครับ คือว่าเราไม่มั่นใจว่าไอ้ต้นนี้เป็นต้นแสมหรือต้นเทียนเดี๋ยวเราต้องถามชาวบ้านก่อน ตา ยายสวัสดีครับ ไอ้ต้นนั้นนะเขาเหลือต้นสะแม่หรือว่าต้นเทียน
นี่อะไร
นั่นน่ะต้นนี้ต้นอะไรอะ
นั่นแหละต้นนี้
ต้นนี้ต้นที่เขาชอบมาถ่ายรูปกันต้นนั้นนะ
โน่ ต้นสะแม่เลยลูกนั้นสะแม่
สะแม่เหรอสะแม่ใช่ไหม
ครับครับต้นเทียน
สะแม่ สะแม่กับต้นเทียนเหมือนกันไหม
ไม่เมื่อลูกไม่เมื่อ
อ๋อต้นสะแม่เนาะ
ครับ
เขาชอบถ่ายรูปกันต้นนี้แหละ
ครับครับ
แล้วชาวบ้านเขาทำยังไงบ้างไหมหมายถึงว่าเขาทำประมงอะ มีหาห้อยมีรุนเคยมีไรต่อไรบ้างไหม
ไม่ลูกนะของมันเขาดุนเคยกัน
หลุนเคยกันเนาะเมื่อกี้เห็นเขาหลุนเคยอะนะนี่หลุนเคยได้เหรอ
ครับ ใช่ใช่ใช่
น้ำนี้ไม่รู้
น้านี้มันลงลึกรุ่นได้พ่อจะมันลงลึก
อ๋อ
แต่
อ๋อ
ถ้าช่วงน้ำขึ้นเขาก็ไม่ได้ลงลึก
ก็หาห้อยกันแน่น้ำลง
ถึงมีห้อยได้ยาย
โอ้ยไม่ไรโอ้ยนี่เด้อลูกปล่อยกลงไปนี่เลยลูกปล่อยตรงที่ว่
ครับ
ห้อยแกงห้อยข้าวนะครับ
า เขาเปิดกันลัดเย็นนั้นน่ะกลงไปนี่ก็เปิดแล้วเด้อลูกไปเลยถ้าคนเต็มมาเลยในเลยนะ
ครับ คนเต็มหมดเลย
นั่นเลยลูกไปเลย
มีห้อยแครง
ห้อยแคลงห้อยก็เลยตายาวๆก็แค่นี้เห็นเขาเก็บ
ห้อยข้าว
เห็นเขาเก็บ
ห้อยหนังลมมีไหม
ห้อยหนังรมไม่มีลูกห้อยหนังรมตรงสุราษฎร์นู่น
ตรงสุราษฎร์
ใช่
อ๋อ
ทีนี้มาไม่รู้หนังรมตรงสุราษฎร์
ซึ่งนักท่องเที่ยวมากันเยอะไหมเย็นๆนะ
เยอะ
มีด้านโน้น
โน่ไม่กันนู้นเดี๋ยวก็ถึงลาดแต่ลูกนี่ลูกปล่อยกลงไปนี่ติดเดียว
ที่ท่องเที่ยว
อ๋อ
นั่นแหละ
นักท่องเที่ยวมาเต็มมัดเลย
เต็มเลยเย็นๆเดียว
ตรงนี้เห็นเขาว่าปลาทูมันร้อยอย่างแรงจริงไหม
ใช่ถูกประหัตถูกตอง
ปลาห้าทุกตองเลยมันร้อยยังไงได้ยายบอก
ใช่ใช่ มันลูกมันถูกประหัตคอที่หนึ่งสด
มัน
ครับ
คอที่สองมัน
ครับ
คอที่สามก็ไม่ใช่ยาขึ้นถึงค่ายเลย
อ๋อขึ้นค่ายเลย
เพราะแม่ค้าอยู่ใช่แม่ค้าอยู่ฮะลูก
เอาทึ่งแม่ห้ายังไงอะเวลาห้าปลา
แต่ ก็พอเรือเขาก็ไปซื้อเขาพอเรือเขาก็ไปซื้อเขา
อ๋อ เอาซื้อแล้วค่ายเลย
ซื้อแล้วค่ายเลยไม่ใช่นะ
ตอนนี้โลเท่าไร
รอยขึ้นรอยยี
รอยยีนะ
ใช่ราคาช่องก็110
ทึ่งปลาทูพอขึ้นมาแล้วตรงนี้เขาทำเมนูไรอะ
เขาเห็นเขาให้แม่ค้ากันทุกคนนี้
แล้วเขาทำเมนูไรอะเป็นส่วนมาปลาทูที่ว่าเป็นร้อยอะ
โดยมากเขาเอาไปนึ่งเอาไปทอด
เอานึ่งเอาทอด
ใช่
แกงชูชี
ใช่
โอ
อันนี้ลูกแต่นี้ช่วงนี้เรือไม่เข้าไอ้ลูกเพราะว่าเขาไปชวง
้ ครับ
นาติดช่วง
นะไปชวงตึง
อ๋อ
ที่ยายหยุดพอเรายายไปขายอยู่ฮะลูกยายขายน้องเย้ย
มันก็ไม่ได้ค่ายไม่ได้
อ๋อยายไปค่ายนาหนองยาย
ใช่แต่ยายเอาแต่ปลาปลาหาดอย่างเดียวปลาไหนอื่น
ปลาคาดอย่างเดียวเลยปลาอื่นไม่ได้
ใช่ปลาที่อื่นไม่ยายไม่ขายขายแต่ปลาปลาหาดจ้ะ
ไม่ค่ายนะ
ก็ละนอกก็ไม่เยอะแยะไม่ได้ดับ
ข้อละน้องก็ชุมพรเลย
อืม
แต่ทีนี้มันลุรับรองว่าสีข้างเรื่องอ้อยเลยใช่
รับรองว่าร้อยแน่
ร้อยปลาเพชรนี่
นี่ยายรู้ไหมว่าตอนนี้ปลาทูปากฮาดหรือว่าไอ้ปากฮาดที่ท่องเที่ยวไม่เนี่ยดังไปทั่วโลกแล้ว
ใช่เพราะว่ายายขายถึงกรุงเทพ
ถึงกรุงเทพเลย
ใช่รถกรุงเทพเอาที่10 โล
โอ
20 โลนะของมันนะแต่นี้เขาไปจองอยู่
้ อ๋อ
ก็เสือไส้หลังโก้ม
ถือสร้อยหลังโคมไปเลย
อ๋
ไปนอน
นั่นแหละยายส่งกลอยๆเพเลยแต่นี้ยายหยุดลูกเพราะว่ายายไม่มีปลาทูปลา
ยึดมาแล้วมาแล้ววัน
ยายก็เลยไม่ได้ขาย
ครับ อ๋อช่วงนี้
แต่จ้ายังอีเดือนเดียวหมดแล้ว
ปิดอ่าว
เป็นเอ้าออกไม่ได้
ต้อง
ช่วงนี้ปิดอ่าวคุณยายก็เลยไม่ได้ขายปลาทูแต่ชาวบ้านยังจับได้กันเลยไหมช่วงปิดอ่าว
ไม่ได้ขายลูก ช่วงไปแล้วไม่ได้ลูกเขาหยุด
ไม่มีทำไม่ได้เอาไปทุกจับ
ออกไปก็ถูกจับ
อ๋อช่วงนี้ไม่มีปลาทูช่วงปิดอ่าว
ซึ่งเขาหยุด จ้า จ้ามีแต่ว่ากระทูระนองกระทู ควายนู้นควายสตูลควายนู้นมีแต่ไม่มันลูก
อ๋อ
ไม่มันแต่มี ก็เอไป
ครับ
ตามแพ้แต่ว่าเขาถือถูกเลยมาลงแค่
โอเค ครับคุณมายายเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันตอนนั้นที
จ้า จ้าเขาจ่ายดวงยามั่งดวงหนามแข้งยายไม่ได้ค่าย
ไปกันถ่ายรูปกับต้นแสม นี่ท่าถ่ายรูป โอ้มันมีหลายท่ามีท่าแบบนี้มีท่าแบบนี้มีท่าแบบนี้ มีท่ากระโดด